น้องๆบอกว่าเฮ้ยผมไม่ไปประตูนั้นอ่ะผมอยากออกประตูนี้อยากกลับบ้าน อ้า เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD วัน นะฮะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เกมอะไรวะ Slen Slendrina เหรอ เป็นเกม เอ่อ อย่างที่เห็นนะทุกคนนะเออเป็นเกมผีสยองขวัญนะแล้วก็น่าจะประมาณไขปริศนาในห้องลับนะครับทุกคนโอเคไปเล่นกันเลยอย่ารอช้านะครับผมนี่ก็น่าจะมานานพอสมควรประมาณปีหนึ่งนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวก็มีน้องๆ เอฟ ซี นะครับผมแนะนำมาให้เล่นนะฮะยังไงก็ก่อนจะเริ่มเกมก็ ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะครับผมพี่ต้อง น่ากลัวอีกแล้วอุ๊ยโหทุกคนเสียง ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงพี่พี่พูดป่ะนะ เพราะว่าเสียงมันดังมากอะทุกคน เออ เบาเสียงก่อนได้ไหมเอากดเริ่มเกมดีกว่านะครับผมมีทั้งหมดอะไรเนี่ยสามด่านแล้วทุกคน โอเคไปเล่นแบบ เล่นแบบไหนดีอ่ะระดับกลางก็ได้วะ ชิวๆอะครับ <laughs> อ๋อมันให้ทำอะไรเนี่ยหาบุ๊กแปดเล่มกับกุญแจหนึ่งดอกนะครับผม ก็เปิดมาก็เก็บอ้าวอะไรเนี่ยประตูเปิดเองเหรอหรือไปแตะไปโดนวะ อ่ามีสามทางนะทุกคนนะเปิดแม่งทุกทางเลยมาดิครับผี น้องบอกว่าเฮ้ยผมไม่ไปประตูนั้นอ่ะผมอยากออกประตูนี้อยากกลับบ้าน ว้าว มันมาแล้วเหรอโอ้ตกใจจุงเบย เฮ้ยตกใจเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เออคือพี่เปิดเสียงดังมากๆ game over อะไรกูตายแล้วเหรอเนี่ย เริ่มเริ่มกันใหม่นะครับทุกคน อ่ะไปแบบ easy ก่อนก็ได้วะ แบบ medium มันโหดเกินไปป่ะหรือไงอ่ะเล่นประตูซ้ายก่อนเลยนะฮะ อืมเราต้องจำทางก่อนนะทุกคนวิธีการเล่น เข้าประตูไปหาสมุดนะทุกคน นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มคัมภีร์ไบเบิล เอ้ยหยิบดิครับ เอ้ามาหยิบไปได้อะ เออหยิบหยิบเองป่าวะ ก็มาเลยครับผี เฮ้ยเล่นตาแรกตกใจเลย ไปแล้วครับเล่นทางซ้ายก่อนเลยวันนี้ ประตูซ้ายประตูซ้าย แห่ไหมมีไหมเอ้ยเข้าประตูก่อนเลย เอ็นแน่มีเปล่ามีเปล่า ไม่มีไปดีกว่า เราเล่นบนซ้ายกันนะฮะเจอซ้ายบนซ้ายเจอซ้ายบนซ้ายเฮ้ยเสียงอะไรทุกคน เฮ้ยสยองขวัญเหมือนกันนะเนี่ย แน่ทางตัน ไปทางนี้ดีกว่า เช็คทุกช่องนะครับผมเช็คทุกช่องทุกช่องที่ เฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคนเฮ้ยทางตันเฮ้ย very good มีป่ะไม่มีเว้ยไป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  let's go let's go ก็มาดิครับผีเฮ้ยอะไรอะทุกคนทำไมมันเป็นเอ้ยฮันแน่ เจออีกแล้ว โอ้ game over ทำไมมันเล่นยากจังนะเนี่ย easy เนี่ยมาเล่นกันต่อปุ๊บ มา เอา easy ผ่านก่อนแล้วกัน <laughs> ขนาด easy เนี่ยเมื่อกี้เราไปห้องซ้ายใช่ไหมไม่ไปเราไปตรงกลางนะทุกคนนะ เปิดประตูออกมา ไปซ้ายครับบนซ้ายครับผมขวาร้ายซ้ายดีนะทุกคนเออเจอเจอสมุดแล้วเก็บดีครับ ไปห้องนี้ต่อเฮ้ยทางตันเหรอเอ้าชิปทางตันนะทุกคนนะ ประตูล็อกประตูล็อกเออออกมาออกมามาไปห้องขวามั่งทุกคนปุ๊บเปิดประตูดีครับเออ ต้องรีบนะต้องรีบนะเดี๋ยวผีมันมานะทุกคนผีมันค่าจ้างมันแพงนะทุกคนนะเออมันต้องเล่นเต็มที่นะทุกคนนะ เราต้องรีบเราต้องรีบเข้าประตูไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรแอบอะไรแอบไม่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 เข้าไม่เข้าไม่เข้าแหมเห็นแวบแวบนั้นเมื่อกี้เห็นแวบแวบ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยทำไมมันมาวิ่งหนีได้ปะ น่ากลัวจุงเบย โอ้ เอาอีกแล้วทุกคน เอาอีกแล้วเก็บได้เล่มเดียวตลอดเลยนะทุกคนนะ ไปแปดเล่มแปดเล่ม ต้องหาให้เจอเมื่อกี้เราไปห้องไหนวะห้องขวาใช่ไหมไปวนซ้ายต่อเหมือนเดิมดีกว่าไปห้องขวามัน แต่ห้องขวาเนี่ยมันเหมือนจะเป็นทางออกเหมือนกันนะทุกคนนะ เก็บสมุดดิครับคัมภีร์ไบเบิล เฮ้ยไอผีเองมาดิครับก็มาดิครับเดี๋ยวจะหวดหน้าผีให้ดูอะครับ อยากใส่คอนโดเข้าเปเตะหน้ามึงวนซ้ายเดี๋ยวจะวนขวาเอ้ยวนขวามีทางตัน เฮ้ยรีบไปรีบไปรีบไปทุกคนรีบไปอ่า ขอเล่มที่สองก่อนนะคัมภีร์นะมาป่าวะ เกมนี้มันมีไว้ผ่านหรือมีไว้เล่นแบบให้มันน่ากลัวตลอดเฉยๆวะทุกคน เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่กลัวแกหรอกเมื่อกี้ข้าเข้าห้องนี้ค่ะข้าไปตรงไปทางนี้ ก็มาดิครับผี เดี๋ยวผ่านนะจะตบหน้ามันให้ดูเอาหนังสือตบหน้ามันมาเลยมึงมาเลยแหมมันรอให้เข้าเข้าประตูนี้ดีกว่าอ้าวล็อกชิปแล้ว เข้าประตูนี้เข้าประตูนี้เร็ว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  เอ้ยเอ้ยซ้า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 ยแหมซ้ายคัมภีร์ ปิดประตูไม่ได้อะไม่ได้ก็ไปแล้วครับ ตรงนี้อ๋อไม่มีห้องว่างเปล่า เฮ้ยมีเลือดทุกคนมีเลือดเออกลัวที่ไหนอะครับเข้าดิครับอ๋อทำเป็นน่ากลัวนะเราอะได้สมุดเล่มสองแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วทุกคน no no โอ้ ตาย อะไรวะนี่ เอาอีกแล้วเล่นกูอีกแล้ว ตรงนี้มันกดได้ไหมทุกคนไม่ได้เหรอ มาเอาด่านหนึ่งก่อนให้ผ่านแล้วกันนะ ได้สมุดมาสองเล่มแล้วเมื่อกี้นะทุกคนนะ เออวนซ้ายเหมือนเดิมกูว่าวนซ้ายมันดีนะทุกคนนะเพราะว่า พี่จะไม่ค่อยเจอผีต้นๆนะเจอหนังสือก่อนเลย เออมาถึงก็อ้าวหนังสือไม่มีว่าห้องนี้ปกติห้องนี้ต้องมีหนังสือดิ เอ้า หนังสือไม่มีมึงเล่นกูอีกแล้วมึงเล่นกูอีกแล้ว เดี๋ยวเจอหนังสือแปดเล่มจะตบหน้าผีให้ดูทางนี้ทางตันจำได้ Let's go เข้าห้องนี้ไปเลย มีไหม อะไรวะไม่มีเหรอวะสมุด เอาสมุดไปแอบไว้ไหนเนี่ยไอ้ผีบ้า มึงมาดิมึงมาเอ้ยเสียงอะไรวะ ก็มาดิครับเอ้ยเจอแล้วหนึ่งเล่ม ต้องมองก้มต่ำนะทุกคน เออเทคนิคนะมองก้มก้มต่ำ <laughs> มันก็มาอยู่ดีเอ้ยอะไรอะอ้าวทางตันแน่เลยว่าอย่างเงี้ยทางตันแน่นอนนั่นไงเล่นกูแล้วไปดิครับรออะไรแม่งต้องเจอทางออกแน่นอนมันต้องดักอยู่ทางออกทุกคน แฮ่มาดิ เฮ้ยไม่มีเหรอ่ะโถ่เอ้ยแน่จริงนี่หว่าผี อยากใส่ Converse เข้าไปเตะหน้ามึง พี่ไม่มีคัมภีร์ไบเบิล มีแต่หนังสือมีแต่ส้นตีน เปิดห้องดิครับ เจอแปดเล่มเมื่อไหร่อ้าเจอกันอีกแล้วทักทายเฮ้ยกลัวจังเลย <laughs> Game over โอ้ยแม่งเล่นยากชิบ มา ต่อเลย จะต้องเอาให้ผ่านให้ได้นะทุกคนนะ เฮ้ยไปห้องไหนดีวะ เฮ้ยหันซ้ายหันขวาไปทางขวาบ้างดีกว่าวะเมื่อกี้ไปทางซ้ายไป เฮ้ย มาดิครับก็มาดิครับห้องนี้ตรงไปก่อนแล้วกัน ตรงไปตรงไปตรงไปเออมันล่อให้เราตรงมาปะวะเฮ้ยแต่ห้องมันเหมือนวนๆนะทุกคนเฮ้ย ห้องซ้ายมันมีอะไร ห้องซ้ายมันมีอะไรเออประตูแง้มอยู่อ่ะอ่าอ่าได้อ่าเรียบร้อยกูก็มาดิครับต่อยหน้าแม่งเลยนี่ เฮ้ย น่ากลัวจริงๆให้กูเดินหน่อยเด้อ อ่ะไป ห้องขวาไม่ปลอดภัยตรงไปดีกว่าวะทุกคน นี่นะตรงตรงข้ามกับห้องนี้ตรงข้ามกับทางออก Let's go เปิดห้องขวาก่อนโอ้ล็อกล็อกอ๋อต้องเราต้องหาประตูมาเปิดห้องนี้นะทุกคนเนี่ยที่มันล็อกใช่ไหม ฮะทางตันอ๋อพี่ลืมไปว่ะทางนี้มันมันคือทางออกใช่ไหม ที่ต้องเอากุญแจมาไขอ่ะเออไปห้องซ้ายดีกว่า ก้มต่ำก้มต่ำพี่ไม่มีคัมภีร์ไบเบิลมีแล้วเจอแล้วหนึ่งเล่มพอเจอหนึ่งเล่มแล้วมันเริ่มอาละวาดแล้วนะเออไอผีบ้าเนี่ย มันผีอะไรวะทุกคนผีฝรั่งเหรอ ผีจีน เฮ้ทางตันนี่เนี่ยคัมภีร์อ้าสองเล่มแล้วทุกคน เฮ้เสียงแปลกๆมาเสียงแปลกๆมาเข้าห้องดิครับก็รออะไร เดี๋ยวได้เล่มที่สามก่อนนะมึงนะหนึ่งมึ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 ง มันล่อให้เราไปเปล่าวะทุกคน อืม เฮ้ย หรือว่าถ้าเราเจอเสียงอะไรเรากลับ เออ เรากลับ กลับหลังนะ กลับหลัง เออ เราไม่ไปเออ มันล่อไง มันล่อแล้วไปไง เออเทคนิคเทคนิค
Yeah, boy.
เทคนิค เราต้องเป็น มีเทคนิคนะทุกคน พอได้ยินเสียงแปลกๆเรากลับเลย เราไม่ไป เราไม่ไป เราวนกลับไปที่ห้องขวาเหมือนเดิม เพราะว่าเหมือนกับว่ามัน มันจะวนเวียนอยู่ตรงแถวๆเนี้ย แถวๆห้อง ห้องที่เราไปอะนะทุกคน เออ ได้สองเล่มแล้วทุกคนนะ เลี้ยวซ้ายดีครับ ถ้าตรงไปมันตันใช่ไหม เข้าห้องนี้ ปึ๊บ อุ้ย อะไรครับเนี่ย ห้องนี้คุ้นๆนะ ไม่ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอะไรอยู่ในห้องนี้วะทุกคน แฮ่ฮันเน่อ้าฮ่าอ้า มันมาอีกแล้วใช่ไหม กูวิ่งดีครับ คัมภีร์อยู่ไหนอะมาทุกห้องแล้วไม่มีคัมภีร์อะทุกคน โกงอะทุกคนดูดิ เฮ้ย ถอย ถอย ถอยดิครับ ถอยอ้อถอยไม่ได้ ไอ้ผีบ้า หาสามเล่มไม่มีทุกคนมันเกินไปปะ เกมมันขี้โกงอ่ะทุกคน ไปซ้ายเหมือนเดิม เปิดประตู มา มึงมาเลย ไอ้ผี ไอ้ผีหน้าเน่า ไอ้ผี ผีถังขยะเปียก ไอ้ผีแห้งเหี่ยว โอ้ไม่กลัวหรอก ถามหน่อยดิ คนสร้างเกมเล่นผ่านยังเนี่ย เอ้ย เจอเล่มที่สองแล้วทุกคน แฮ่แฮ่แฮ่กูวิ่งดิครับ เอ้ย กลัวที่ไหนอะครับ วิ่งหนีได้ เออ วิ่งหนีได้ทุกคน เอ้ย มาเดก็มาเด เข้ามาเด เข้ามาเด ต่อยอะ ต่อยอะ เอาเด ไปแล้ว เอ้ย วิ่งหนีได้ทุกคน เออ วิ่งหนีได้นะ ถ้าเราเจอปุ๊บ เรา เราไม่ชะงักอะ หนีได้เลยทุกคน หนีได้ หนีได้ นี่ เออ เออ หนีได้เนี่ย ปึ๊บ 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 ไปครับ โอ้ ทางตันโธ่ ทางเนี้ยเคยจำได้ โธ่ โธ่ หาเล่มที่สามก่อนนะมึง มีใครได้กี่เล่มนะทุกคน มีใครเคยเล่นผ่านยัง นี่มันหลอกให้เราไปอีกแล้วเนี่ย แม่งหลอกให้เราไป ตรงนี้มีป่ะ เฮ้ย เหมือนทางนี้ไม่เคยมานะทุกคนนะ อันแน่ประตูนี้ อ่ะล็อก อ่า อ่า ล็อก เรียบเรียบร้อยหรือเปล่า มาดิครับ ก็มาดิครับ อยู่ไหนวะ หนังสือมันมีแค่สองเล่มอ่ะทุกคน แม่งกวนอ่ะ หนังสือแม่งมีสองเล่ม แม่งโกงเรา ถอยมันจะช้านะทุกคน ต้องเดินหน้านะทุกคนนะ เดินหน้าไปเลย แน่แน่เสียงมา เสียงมาแน่ เสียงมา อ่ะเลือด เลือด เลือด เออ เลือด กลัวจังเลย เล่ม เล่มที่สามทุกคน เล่มที่สาม อ่า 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 เล่มที่สามจะผ่านนะ จะชกหน้าแม่งเลย เอ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ล้ม ล้ม โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เจอผีใช่ไหมทุกคน จะไม่หันหลังไปหามันเหรอ มันอยู่ข้างหลังใช่ไหม นั่นเนี่ย เสียงมาเลย ฮู้ ก็มาดิครับ เฮ้คัมภีร์เล่มที่สี่ทุกคน ไอ้เล่มที่สี่ทุกคนมาแล้วอ้าวประตูเปิด ไปไหนวะเนี่ยทางไหนวะเนี่ยทางไหนดีวะเนี่ยทุกคน อ้าแม่งเล่มที่สี่กูไปแล้วกูวิ่งแล้วแหมโธ่ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูมีหนังสือคัมภีร์ไบเบิล อ่าเปิดประตูออกมาเฮ้ยตรงนี้ไม่เคยมาทุกคน ห้องนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ไม่เดี๋ยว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  มันต้องมีหนังสือดิทุกคนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ถ้วยเหรอ เฮ้ยหนังสือหนังสืออยู่ไหนหมดวะเฮ้ย หนังสือ มึงมีแต่ถ้วยอะไรเนี่ยหนังสือไปไหนหมดเปิดหีบ เฮ้ยหนังสือเอ้าในนี้ไม่มีหนังสือมึงบ้าเปล่า เกมมึงทำมาทำไมเนี่ยมันมันต้องมีดิ ดูดิมันมีแต่อะไรไม่รู้เนี่ยทุกคนอ่าอ่าอ่ามา หนึ่งหนึ่งมาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้วแล้วหนังสืออยู่ไหน โอ้ให้เข้ามาในห้องมันไม่มีหนังสือทุกคนดูดิมีแต่ถ้วยโอ้ได้สี่เล่มแล้วแม่ง วิเสียงอะไรวะ ฮ่าฮ่าก็มาดิครับวิ่งหนีเด็ครับเออกลัวปะล่ะเออเอ้ยกลัวที่ไหนอะครับวิ่งอ้อมด้วยยังไงล่ะ แล้วก็ออกประตู มึงดักเหรอไปแล้ว เฮ้ยผ่านนะทุกคนผ่านนะทุกคนเกมนี้ต้องผ่านนะ เฮ้ยห้องนี้ไม่มีวะมันหลอกให้เรามานะห้องนี้นะ ก็มาดิคลาสโอ้ทางตัน ตันตันตันหมดโอ้ตัน ทางไหนดีวะเนี่ยนี่ก็ไปแล้วนี่ก็ไปแล้วไปห้องซ้ายดีกว่าทุกคนกลับไปห้องบ้านเรา อ่ามีเลือดนะมีเลือดนะทุกคน เอ้มีเลือดมีเลือดนี่กลัวจุงเบย ไอ้พวกนี้เราไปหมดแล้วนะ เออ ห้องไหนวะเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อ้าวล็อกอ้าแม่งเล่นกูแน่เลยล็อก ทางนี้เคยไปยังวะ มันล่อให้เราเข้ามานะทุกคนนะ น่ะล็อกอีกแล้ว มึงจะล็อกอะไรขนาดนั้น มาดิครับแหมเสียงเสียงมาเสียงมาก็มาดิครับ จบนี่แม่งไม่เล่นแม่งแล้วได้สี่เล่มเนี่ยเกิน มีใครให้มีใครได้เยอะกว่านี้ป่ะครับเออเกินสี่เล่มป่ะ ทางตันชัวร์แน่นึกว่าทางตันเฮ้ยห้องนี้เคยมาแล้วนี่หว่าใช่ป่ะวะ ถ้ารีบเข้ารีบเข้าก็ต้องรีบออกนะทุกคนนะ เออมันจะได้แบบเราจะได้วิ่งวิ่งหนีได้ คือเราจะไปจ้องมันอะถ้าเจอผีอะให้เรารีบรีบหันเลยเออรีบหันออก ไอห้องห้องนี้มันห้องแรกนี่หว่า เออห้องแรกห้องโถงอะห้องโถง นี่ห้องโถง เออเราไปห้องอ๋อเราจะไปทางขวามั่งทุกคนเมื่อกี้เราไปทางซ้าย อ่ะ นี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่ะไปห้องนี้ก่อนแล้วกัน เราค่อยออกมาห้องนี้ไปซอยนี้ นี่มีเสียงมีเสียงทุกคนมีเสียงนะ นี่นี่เฮ้ยมีคนแอบอยู่มีคนแอบดูทุกคนมีคนแอบดูเฮ้ยเราไม่เข้าไปนะทุกคนนะ เอ้เหมือนมีหน้าเหมือนมีหน้าทุกคน หรือจะเข้าไปดีวะเอ้ยเข้าไปเถอะเพราะยังไงมันต้องไม่มีทางไปอ่ะมันก็ต้องเข้าอ่ะ เปิดไปดิครับเล่มที่ห้าอยู่ไหนออกมา ดูดิมันโกงเราทุกคนดูดิดูหนังสือดิแม่งไม่มีเลยอ่ะ เล่มที่ห้านี่หาไม่ได้อ่ะทุกคน ยิ่งเล่นยิ่งยิ่งแบบหาไม่เจอ เฮ้ยเจอแล้วทุกคนเล่มที่ห้า
Hey, that's pretty good.
เฮ้ยเอาวะ ทางตันปะวะ แม่งเล่นกูแล้วทางตันนั่นไง วิ่งดีครับออกรีบออกครับผมเดี๋ยวมันมา คือเราวิ่งผ่านตัวมันไม่ได้นะทุกคน ถ้าวิ่งผ่านตัวมันมันจะล็อกเราทันทีนะ เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งทางนี้เออกูขอผ่านแล้วกันตาเนี้ยนะเออถ้าไม่ผ่านกูไม่เล่นล้มโอ้ยล้มลุกลุกลุกเพื่อนลุกเฮ้ยเพื่อนลุกลุกลุกเออเออมันผีอะไรวะเมื่อกี้แม่งพุ่งมาใส่ ไป วิ่งต่อทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้เคยไปแล้วนี่หว่าต้องกลับมาทางนี้ดิวะอีกสามเล่มเองทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยได้กุญแจเอ้าเปิดดิครับ เอ้าแล้วเอากุญแจมาเปิดอะไรวะเนี่ยเปิดห้องที่มันไม่มีสมุดอะไรเลย What the fuck ได้กุญแจมาทุกคนแล้วเปิดห้องนี้ที่มันล็อกอยู่แล้วเปิดเข้ามามันก็ไม่มีอะไรเลยโอ้โห What the fuck man มาดิครับก็มาดิครับอยากงัดหน้าผีอะครับ ก็ไปทางไหนวะเนี่ยมันไม่มีทางไปแล้วทุกคนมันมันขี้โกงอ่ะมันไม่ให้เราผ่านนะทุกคน เนี่ยเสียงมาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้ว เสียงมาอีกแล้ว มาดิมาดิแฮ่ฮันแน่ฮันแน่โถวิ่งก่อนเลยโถกลัวปะล่ะ วนขวาดิครับรออะไร อยู่ซ้ายเหรอวนขวา ทางไหนวะทุกคนดูดิมันโกงอ่ะทุกคนสมุดหาไม่เจอทุกคนนะ เฮ้ย สมุดอยู่ไหน ได้กุญแจมาก็ไปเปิดห้องอะไรก็ไม่รู้ไม่มี เออหรือว่ามันต้องหากุญแจวะทุกคน ไปเปิดห้องเฮ้ยห้องนี้เออเปิดได้ไหม เฮ้ยมีเด้อในห้องนี้ไม่เคยมาทุกคนนะ สมุดอ้าวโอ้ยอะไรวะเนี่ยมันพุ่งออกมาเฮ้ยเออตกใจดิมกันนะเนี่ย เฮ้ยไปเว้ยอีกสองเล่มทุกคนอีกสองเล่ม อ้าทางตันแม่งเล่นกูแล้วไปดิครับอันแน่แอบตรงนี้ใครจะไปมองล่ะครับวิ่งดิครับอืมผีกระจอกโถ่เอ้ย เด็กๆไปเด็กๆไปก็มาดิครับ โอ้ห้องนี้เข้าแล้วไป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  ไม่รู้ไปทางไหนไปทางไหนนะทุกคนนะมันงงไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับไปทางเริ่มต้นก่อนดีกว่าเฮ้ยทางตัน เดี๋ยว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  มันเหมือนมันเปลี่ยนทางเราอะทุกคนเออมันเปลี่ยนห้องมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะพอสมุดเริ่มเยอะปุ๊บมันจะเปลี่ยนทันทีเลย เออมันจะเปลี่ยนทันทีเลย มันกวนสตีนนะทุกคนนะ กวนสตีน นี่มาดิครับ
Yeah, boy.
นี่แอบอยู่ตรงไหน มีใครเล่นผ่านแล้วมั่งห้องนี้เคยเข้าแล้วพอเปิดประตูไว้แล้ว เอ้มีเสียงมีเสียงทุกคน เสียงมาเสียงมาวิ่งวนดิครับ มาดิ ทางไหนวะแม่งไม่มีสมุดเลยแม่งโกง โกงชัดๆสมุดแอบอยู่ตรงไหน เสียงมาอีกแล้วฮ่าฮ่าอยู่ทางนู้นโหไม่ไปหรอกโง่ทำไมล่ะครับอ๋อเวลาเราเวลาผีมันโผล่มาทุกคนมันมันจะดึงดึงหน้าจอเราไปหาผีอ่ะ เอ๊ะนี่ห้องโถงใช่ไหมเออไปห้องนี้ไว้วะ มันจะดึงหน้าเราไปเอ๊ะประตูอ้าประตูเปิดล็อกนะทุกคน สองเล่มขอ สองเล่มเองโถเอ้ย อ๋อห้องล็อกทุกคน เฮีย ไม่ผ่านกูไม่เล่นแล้วแม่งกีโกง ทางออกขอออกได้ไหมเนี่ยคือทางออกอะทุกคนเราต้องเก็บให้ได้แปดเล่มนะทุกคนนะ โอ้กวนตีนชิป เกม ก็สยองขวัญอยู่มังเหมือนกันนะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เอฟ ซี ส่งเกมอะไรมาให้เล่นวะเนี่ยแล้วห้องนี้ก็มาแล้วตอนแรกอะทุกคน เออมันไม่มีสมุดแล้วอะ คือหาหมดทุกที่แล้วไม่มีอะแปดเล่ม เออทั้งไปห้องที่แบบไม่เคยมีใครไปห้องใต้ดินห้องโถง ห้องที่มีห้องเก็บของ เนี่ยมันไม่มีอ่ะทุกคนดูดิโอ้โหดู เออจบตอนนี้ไม่เล่นแล้วแม่งโกง จริงๆมันต้องผ่านแล้วเนี่ยเล่นขนาดเนี้ย เออแม่งเล่นกูแล้วทางตัน ตันก็ตันดิมา ผีโผล่มาดิ โธ่ โผล่มาดิโธ่ นี่เสียงมาเสียงมาก่อนเสียงมาก่อน จ้าเอ๋ ไปดีกว่า เอาสมุดตบหน้าผีได้ไหมทุกคน โผล่มาดิเฮ้ยรู้สึกว่าผีช่วงนี้มันไม่ค่อยมาเลยทุกคนนะ เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าห้องนี้เราเคยไปยังวะเลี้ยวซ้าย เฮ้ยเหมือนเคยมานะทุกคนนะ เฮ้ยห้องนี้ไม่เคยมาว่ะเอาห้องล็อกเอาชิปแล้วโอ้โหเสียวหลังวาบเสียวหลังวาบ ก็มาดิครับ กลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ มีใครกล้าเล่นบ้างครับทุกคนทุกคนมีใครเล่นผ่านยังเออดีกว่า เล่นผ่านกันยัง เนี่ยดูดิสมุดไม่มีทุกคนดูดิเนี่ยห้องพวกนี้เราไปหมดแล้วอ่ามีเลือดได้มีเลือด เปิดเดโถแน่จริงอ่ะ โถแค่เลือดน้ำแดงโถผีกินน้ำแดงเหรอ ก็มาดีครับ น้องๆบอกว่าพี่ทำเกมผีแต่ว่าพี่ให้มันฮาๆหน่อยได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยหันหนีดิครับเออมึงโผล่มาอย่างนี้ ไม่ได้แดกกูหรอก วิ่ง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  ห้องไหนวะอ๋อห้องนี้มาแล้วทุกคนที่มันแบบมีไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีถ้วยอ่ะทุกคนแต่แม่งไม่มีหนังสืออ่ะแม่งกวนอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอีกเล่มเดียวทุกคนอีกเล่มเดียว แม่งมันอยู่แถวนี้ปะวะ ต้องดูดีๆอ่ะทุกคน แม่งแอบเชื่อดิ มันอยู่แถวนี้แหละ เล่มเดียวนะทุกคนนะเล่มเดียวเล่มเดียว แม่งอยู่แถวนี้แหละเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยได้กุญแจทุกคนเอาได้กุญแจทุกคนอ่าได้กุญแจทุกคนไป ไปเปิดห้องห้องที่มันล็อกล็อกอ่ะห้องไหนก็ได้ที่แม่งล็อกล็อกอ่ะ ห้องแถวๆนี้แหละ ห้องไหนเปิดได้แม่งเปิดหมดอ่ะ ก็มาดิครับ ห้องไหนวะ หันหนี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 เออหันหนีไปไป let's go let's go นี่ห้องนี้ห้องนี้อ่าล็อกอ่ะล็อกอ่ะอ่าล็อกเฮ้ยโอ้ตกใจโอ้นึกว่าอะไรสมุดโอ้แม่งดูดิแม่งมีสมุดอ่ะแม่งกวนเราอ่ะ แม่งกงส้มติง ไม่มีสมุดอ่ะทุกคน อันนะห้องที่มีเลือดก็ไม่มีสมุด ดูมันเด้ แม่งเหลือเล่มเดียวอ่ะทุกคน เกิน ไปไหนวะเนี่ยไม่มีที่ไปแล้ว เดินไปเดินมาเนี่ยโถเอ้ยเกิน ไหนวะอีกเล่มเดียวเอง เฮ้ยห้องนี้อ่ะ โอ้เอาคุณอ่าได้ได้โผล่มาเดี๋ยวกูงัดหน้ามึงโผล่มาดิ ไม่สนนะไม่สนนะผีโผล่มาก็คือผีนะทุกคนนะ ผีก็คือผีผีก็อยู่ส่วนผีไม่เกี่ยวกับเรา แม่งเล่นกูแล้วทางตัน ทางตันแน่นอน ทางตันทำไมมันยาวจังวะทุกคน ไม่เคยยาวขนาดนี้ปะ คือเราอย่าไปมองหน้ามันนะทุกคนนะ ถ้าผีโผล่มาเราก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำไปก่อนนะทุกคน หนังสือมันอยู่ไหนวะ แม่ง กวนประสาทเกม เดี๋ยวงัดหน้าคนสร้างเลยเนี่ย เนี่ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว แม่งแบบเหมือนเราเหมือนเอาหนังสือเราแบบ ไปแอบ เอาไปแอบอ่ะเออเหมือนหนังสือเอาหนังสือเราไปแอบเรื่อยๆอ่ะ จริงๆหนังสือมันต้องอยู่ตามแบบ จุดที่มันแบบควรจะอยู่ แต่แม่งไม่มีดูดิเห็นไหมฮะมาแกะโธ่หันหน้าหนีดิ เออไปแล้วโธ่อะไรเด็กๆก็มาดิครับ โธ่ เดี๋ยวก่อนหาสมุดเจอก่อนมึงมึงเจอทางออกก่อน อืมห้องล็อก ต้องหากุญแจมั้งทุกคนกุญแจที่มันเอ่อ ที่มันเอาไว้เปิดห้องที่มันล็อกอ่ะ เออเราเราต้องเปิดห้องที่มันล็อก ห้องไหนก็ได้ที่มันล็อกอ่ะเออ ห้องนั้นแหละมันต้องมีกุญแจสักห้องหนึ่งแต่ว่ากุญแจเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบเหมือนเราเดินไปไปไปเหยียบอ่ะ มันก็เจอเองเหมือนมันค่อยๆปล่อยมาทีละดอกทีละดอกอ่ะทุกคน คือเหมือนเหมือนให้เรา <coughs> เหมือนมันดึงเวลาให้เราเล่นอ่ะเออให้ให้เราหลอนนะทุกคน เกมเนาะ โผล่มาอีกดิ โถก็มาดิครับ แล้ววนมาห้องอะไรอ้าเฮ้ยมาดิวิ่งหนีอะครับไม่กลัวอย่าหยุดวิ่งนะทุกคนนะ เจอได้นะแต่อย่าอย่าหยุดวิ่งนะทุกคนนะ เด็กๆไปอะครับโอ้โหแม่งทางตันนะ หนังสืออยู่ไหน แม่งเปิดตู้มาก็ไม่เจอหนังสือ โอ้แม่งเดินไปรอบทิศแล้วเนี่ยไม่เจอสักที กุญแจกุญแจก็ไม่มีโอ้เกิน แหมเสียงมาอีกแล้ว กลับดีกว่า ไม่มีทางอ่ะทุกคนมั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 นหมดทางไปแล้วอ่ะ โผล่มาดิ แค่แน่ทางตัน อืมตรงนี้มันทางตันป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปห้องนี้ก่อน กลับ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 เข้าห้องกลับเข้าห้อง โผล่มาอีกดิ อู้น่ากลัวจุงเบย เออกลับมาห้องโถงทุกคน แล้วห้องนี้แม่งก็ล็อกอะทุกคนดูดิ คือเราต้องหาหาชื่อเดี๋ยวหากุญแจมาเปิดห้องเนี้ยให้ได้ฮ่าฮ่าแน่โผล่มาอีกแล้วโอ้โห ไปห้องซ้ายแล้วทุกคนนะ ต้องผ่านให้ได้นะ ผ่านปุ๊บนี่กูจะเอา ส้นตีนมาตบหน้าผีเลยนะทุกคน โทษฐานที่มันชอบโผล่มาบ่อยๆ โอ้ยไหนวะ โอ้ สมุดอยู่ไหนวะเนี่ย กุญจงกุญแจ หากุญแจตอนนี้มันไม่หาสมุดอะทุกคนมันให้เราหากุญแจ มันต้องอยู่ตรงไหนกุญแจก็ไม่เคยเห็นนะอยู่ดีๆก็เดินได้แปะแปะ อยู่ดีๆก็มีกุญแจ ในห้องนี้ เดี๋ยวนี้ โผล่มาอีกดิโผล่มาอีกดิ โธ่ ทางตันอีกแล้วลืมไปตรงนี้ มา ก้มต่ำก้มต่ำมีอ่าอ่าอยู่ข้างหลังอ่าหน้าหน้าหน้าอยู่ข้างหลังอ่าเรียบร้อยกูจบเกมไม่ผ่าน อืมมันกวนน่ะทุกคนโอ้โหดูดิ เซ็งเลิกจบ โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Slenda Slendrina เออก็ทุกคนก็มาลองเล่นดูนะครับผม ก็ตกใจนิดนึงนิดหน่อยกับ ผีขนุนนะทุกคนนะ เออ อ๋อมันต้องผ่านด่านหนึ่งนะมันต้องเจอเอ่อต่อไปก็เป็นด่านสองด่านสาม เออเดี๋ยวสักวันต้องเล่นนะทุกคนเล่นให้มันผ่าน เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็โอเคก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์คุยกันนะเพราะว่าใครผ่านหรือไม่ผ่านหรือยังไงต้องมีทริคยังไงถึงจะผ่านนะครับผมทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันสวัสดี let's go สวัสดีครับ let's go วู้ไอ้หน้าผีเข้ามาเดทเดี๋ยวตบหน้าแม่งเลย